สวัสดีครับเอ็กครับ เวลาตอนนอนนะฮะรู้สึกคอแห้งก็เลยซื้อเครื่องทำความชื้นมา ซื้ออะไรดีก็ซื้อ ตัวยอดนิยมนะครับผมดูในอินเทอร์เน็ตในตัวนี้ยอดนิยมครับ Deerma F628S นะครับ ของ Xiaomi นะครับ ลองแกะดูนะฮะอันนี้ผม แกะดู นะครับ ลองแกะดูแล้วก็ เครื่องหน้าตาก็อย่างนี้นะครับจะแบบ อยู่ในห่อซองพลาสติก นี่นะครับ แกะมาเลย ครับ เอาซองมา อึ๊บ หน้าตาอย่างนี้นะเครื่อง เบานะครับ แต่เดี๋ยวใส่น้ำจะ หนัก ตามก็การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ ปลั๊กก็ เป็นสองขานะครับใส่พลาสติกมา อ่ะโอเค ก็แกะออกสาย แล้วก็ เติมน้ำนะครับ เรามาเติมน้ำกันก็ยก กันยังไงง่ายๆยกอันนี้ออกอึ๊บ อ้อเขาติด สติกเกอร์ให้นะครับ ตอนขนส่งมานะครับ แล้วก็แกะออก ครับ ฐานล่างมี ลูกยางนะครับ ลูกยางกันลื่นนะครับ เวลาเราวางก็ไม่ลื่น แกะออกสองฝั่งนะครับ แปะไว้ก่อน อ่ะ ยกอันนี้ออก แล้วเราก็เติมน้ำ จุกนี้ เติมน้ำจุกนี้ ในสเปคเขาบอกว่าเติมได้ถึง5 ลิตรนะครับ เรา ก็ลองเติมน้ำดู ผมได้ลองเทสดูแล้วนะครับ ก็ใช้งานดีครับ ลองเติมน้ำดู เติมไปก่อนนะครับ แค่ เอาแค่1 ขวดพอก่อน ฮึบ เติมไปแล้วก็ ปิดฝา ผ้าเช็ดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาเราคว่ำตรงนี้ก็จะเปียกหมดเลยนะครับ ผ้าเช็ดหน่อย คว่ำนะครับ เราก็ ตรงไหนล่ะ อึ๊บให้มันลงร่องลงล็อกฟึบ เสร็จครับ ตรงนี้จะเป็นเก ดูระดับน้ำนะครับ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็น ก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ลองเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กปุ๊บก็จะมีเสียงตีดหนึ่ง ครับ ทีนี้เราก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ เปิดแล้ว จริงๆจะไม่ขึ้น สีแดงนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนผม ใช้งาน อ้าว ไม่ใช่ครับปิดไม่สนิท ปิดไม่สนิทเครื่องก็ฟ้อง Error นะครับ ทีนี้ก็ ควันก็เริ่มขึ้นนะครับ ก็มีหน้าจอ LED แสดงผลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มเร่งนะครับ ปุ่มเร่งให้ ออก อ๋ออันนี้ ระดับความชื้นนะครับ เราตั้งได้นะครับ แล้วเราก็ นี่นะครับ ก็ออกเป็นหมอก คล้ายๆหมอก ความชื้นให้เรา คอไม่แห้งนะครับเวลานอนในห้องแอร์ มุมนี้จะเป็น กดหนึ่งทีจะเป็นเร่งเบา ก็จะแรงขึ้น แล้วก็จะแรงมาก ปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับ กี่ชั่วโมงว่าไปเลย1 2 3 4 5 6แล้วแต่มือเราจะกดนะครับ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็น UV แสง UV ฆ่าเชื้อในน้ำนะครับ เนี่ยออกเป็นหมอกอย่างนี้นะครับ เมื่อคืนลองใช้ดูก็ รู้สึก คอไม่แห้งนะครับ ดีขึ้น อันนี้ก็จะเป็นแบบ ไอหมอกเย็นๆนะครับ ใช้งานแค่นี้เลย ใช้งานแค่นี้เลยไม่ได้มีอะไรอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่ากลางคืน อยากปิด แสงสีฟ้าเป็นจอหน้าจอ LED เราก็ปิดได้นะครับ เราก็กด ปุ่มนี้ค้าง มันก็ดับแต่เครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ก็จะไม่รบกวนการนอนนะครับ เงียบกริบ เสียงน้อยมากเบามาก อยาก ก็กดค้างอีกรอบหนึ่งมันก็จะกลับมานะครับ ลองดูนะครับเครื่องนี้ยอดฮิตยอดนิยม นะครับ ก็เลย ลองซื้อมาใช้ดูครับใช้ไป1คืนก็รู้สึกว่า ดีครับ ขอบคุณนะครับ